สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัว
วันนี้ดูยิ่งใหญ่แบบ
อลังการมาก
พอขึ้นเวทีมันรู้สึกเหมือนของขึ้นใช่ไหมพี่
ถูกต้อง
แต่เหนื่อยมากเลยอะ
ต้องขอบอกเลยนะว่าชุดนี้ทำให้หอบมากๆแล้วพวกนี้ก็ไม่หยุดนะบอกให้หยุดตั้งนานแล้วโอ้โหใส่กันเรื่อย
ๆรู้สึกแบบ
ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ทำให้พวกเรา3คนดูดีมากๆ
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วย ที่ชวนเรามาที่นี่
ถูกค่ะ
บอกเลยว่ามันเป็นความฝันของเราทั้ง3ที่จะแต่งชุดแบบนี้และมีปีกอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแขกรับเชิญของเราวันนี้พร้อมแล้วนะครับขอต้อนรับดร.อั๋นภูวนาถหมื่นล้านและคุณจ๋าเจ้าแม่แห่งทิฟฟานี่
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ซอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โหดีใจมากที่ชวนพวกผมมากัน
หนูอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ถึงก็เหงื่อแตกเลยค่ะพี่วิลลี่
มันเหมาะแก่การออกกำลังกาย ใช่แล้วลูก
พอสวยไหมครับ โอ้โหเอ็นดูไม่
เหมือนไหมลูก
จริงการหัวเราะแล้วไม่ตอบอะไร
นั่นน่ะสิมัน
นี่คือแปลว่าอะไรของพอ
เขากระซิบข้างๆผมว่า daddy บอกให้เขาหยุดเต้น
เราพยายามจะบอก daddy หยุดเถอะคนนั้นน่ะ
จริงๆโอ้พูดตั้งนานแล้วหยุดเถอะหยุดเถอะ
วันนี้พวกเรามาเยือนถึงทิฟฟานี่
ใช่
นะฮะต้องขอบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันคงจะเป็นปัญหาใหญ่ในช่วงโควิดไหมคุณจ๋า
โอ้โหมากมาย
มากมายไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ทุกคนก็แบบต้องไม่ได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต่างคนก็บางคนก็มีธุรกิจที่บ้านก็กลับไป
ครับ
พอกลับมานี่คือแบบน้ำตาซึมเลยเหมือนแบบครอบครัวกลับมา
มันห่างหายกันไปนานนะ
แต่ว่าอีกคนหนึ่งก็เป็นห่วงก็คือนี่คุณสามี
คุณสามีเขาเรียกคนในวงการทั้งบันเทิงทั้งหมดมาประชุม แล้วเขาบอกว่าวันนี้ทุกคนต้องมารวมกันแล้วก็มาเซอร์ไพรส์คุณวันนี้ เฮ้ย
จริงเหรอ
จริง วันนี้
ผมยังไม่รู้เลย
เนี่ยดู
ผมยังไม่รู้เลย
เวลาคุณอั๋นเขาโกหกเขาจมูกบานแบบนี้ทุกครั้งมา
ผมยังไม่รู้เลยแต่ผมจะบอกว่าณตอนนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือเขาสิ่งที่เขากังวลน่ะคือเขากังวลเรื่องลูกน้องอย่างเดียวในชีวิตเขานะเขากังวลเรื่องลูกน้องอย่างเดียวว่าลูกน้องจะอยู่ยังไงจุดนี้อยากได้เซอร์ไพรส์หรออยากได้เซอร์ไพรส์ก็มีเซอร์ไพรส์ อยากรู้ก็เชิญดูสิจ้า
เอาสิจ้าเชิญชมเลย
ในช่วงโควิดกลับไปอยู่บ้านเกิดที่จังหวัดลำปางจากก็ยังคอยถามสารทุกข์สุขดิบ
ในช่วงระบาดของโรคโควิดมีนโยบายช่วยเหลือพนักงานมาตลอด
อยากจะขอบคุณทุกๆโอกาสนะครับเติร์กสัญญานะครับว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองครับให้ดีที่สุด
ช่วงโควิดที่ผ่านมาคุณจ๋าได้ลงทุน จ้างครูมาสอนการตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ
ช่วงโควิดนะคะที่ให้ไปทำงานที่วูดแลนด์ที่แผนกเบเกอรี่นะคะได้ความรู้หลากหลายขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ประทับใจมากเลยที่ตอนที่ช่วงโควิดเนี่ยพวกเราไม่มีอะไรทำกันแต่คุณจ๋าก็พยายามหางานให้พนักงานทุกคนทำ
อยากขอบคุณคุณจ๋านะคะที่มีความเมตตาให้โอกาสมัวได้เข้าไปทำงานที่วูดแลนด์นะคะ
ขอบคุณทุกความห่วงใยไม่คิดเลยว่าจะมีเจ้านายที่ห่วงใยลูกน้องเหมือนครอบครัวเดียวกันได้ขนาดนี้
รักคุณจ๋ามากๆอยากให้คุณจ๋าดูแลสุขภาพ You are the best ค่ะคุณจ๋า
ป๊อปจะทำอะไรคุณจ๋าก็พร้อม support ตลอดรักคุณจ๋าตลอดไป I love you ค่ะ
ขอขอบคุณคุณจ๋านะคะที่ดูแลพวกเราและรักพวกเราอย่างดีขอให้คุณจ๋ามีความสุขมากๆนะคะบ๊ายบาย
โอ้ยน้ำตาซึมเลย
ไม่ที่ซึมเพราะว่าพวกเขาแหละที่แบบช่วยแต่ตลอดจริงๆ
เขาช่วยตลอดใช่ไหม
ช่วยตลอดบางคนนะก็แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะก็มีอะไรเราบอกให้ทำอะไรเขาก็ทำแล้วก็ไม่เลือกงานอ่ะแล้วก็บางคนก็กลับไปอยู่บ้านทำธุรกิจตัวเองก็ยังเป็นห่วงเราก็เขียนมาเป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงบอกมันคือครอบครัว
วันนี้คุณอั๋นไม่ได้มาจัดแค่คลิปนะครับแต่พาทุกคนมาเซอร์ไพรส์คุณจ๋าถึงบนเวทีเรามาดูกันว่าคุณจ๋าจะเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้ย
อะไรอะแม่ขอบคุณค่ะ
ทิชชู่หน่อยไหม
คุณจ๋าเอาไม่อยู่แล้วตอนนี้เขื่อนแตกแล้ว
นี่แม่ออสเนี่ยคือทุกอย่างเราจะท้ออะไรเราหันไปหาแม่ออสช่วยหน่อยสิเรื่องนี้ได้หมด
ได้หมดนะ
แล้วจริงๆแม่ออสมีหน้าที่อะไรคะ
แม่ออสเป็น director ทิฟฟานี่โชว์
เขาเป็น director
ค่ะ
เมื่อกี้นอกจาก VTR ที่ได้พูดความในใจกันไปอยากให้พูดสดๆวันนี้มีใครอยากจะพูดอะไรถึงคุณจ๋าบ้าง
ช่วงโควิดนี้ก็แบบว่าปลื้มใจในตัวคุณจ๋าที่ว่าไม่ทอดทิ้งลูกน้องอยู่กับพวกเราตลอดช่วงโควิดพวกเราลำบากคุณจ๋าก็พยายามหางานให้พวกเราทำก็จ้างอาจารย์มาสอนตัดเย็บจนทุกวันจะตัดเย็บกันเรียบร้อยได้เรียบร้อยเลย
โอ้โหจังหวะดีมาก
บ่นให้ภูนาถฟังบอกว่าเราจ๋าเนี่ยเกิดมาโชคดีนะอะไรเงี้ยก็พูดกับเขาตลอดบอกว่าลูกน้องแต่ดีมาก แล้วก็พอพูดเขาคงรู้อ่ะคือตอนวันที่กลับมาแล้วซ้อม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 อ่ะน้ำตาไหลเลยทุกคนเลยเพราะว่าพรุ่งนี้จะเปิดอย่างเงี้ยวันนี้แบบเราไม่เคยได้ลาเราไม่ได้เคยรู้สึกแบบนี้เลยอะไรเงี้ยที่มันหายไป2 ปีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
แต่จริงๆคนเหนื่อยคือแม่ออสแม่ติ๋ม
ใช่
ผมแค่ให้ไอเดียตอนแรกเขาจะบอกให้ผมโชว์ผมบอกอ๋อเขาไม่เซอร์ไพรส์หรอก
โอ้ถ้าคุณน่ะเหรอ
แต่พี่โชว์เซอร์ไพรส์เลยนะ
พี่อันโชว์พี่อันโชว์บอกอ๋อเขาไม่เซอร์ไพรส์หรอกเชื่อพี่
คุณผู้ชมครับเซอร์ไพรส์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ทีมงานทิฟฟานี่จัดโชว์อีกหนึ่งโชว์ให้รายการถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
โอ้โหตะลึงมากเลย
ตะลึงมากชุดสวยอลังการ
นี่ก็เป็นชุดจากตู้เสื้อผ้าเขาทั้งนั้นนะ
อ๋อเหรอ
ปกตินี่ชุดนอนนะ
นี่คือชุดนอนของจ๋าเขาเหรอครับ
ปกติใส่มงกุฎนอนตลอด
ขอไปดูแล้วล่ะ
ขอไปดูที่บ้านได้ไหมล่ะ
ขอไปบ้านได้ไหมครับขอไปบ้านได้ไหมครับ
ได้ไหมลูก
ได้ไหมพอ
ปกติเขาไม่เคยเปิดบ้านนะ
ไม่เคยเปิดใช่ไหม ขออนุญาตนะรายการเราอยากจะไปเที่ยวที่บ้านนะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยแล้วกันนะ
ไปเลยดีกว่า
ไป โอเคไปกันเลยครับ
ตีท้ายครัว